สวัสดีครับ ผมwinjaidee DIY คลิปนี้จะมาใช้งานเครื่องมือช่างนะครับ อันนี้จะเป็น jigsaw นะครับนี่เดี๋ยว jigsaw นะจะใช้ประโยชน์นะครับนี่ในการทำงานช่างงานประดิษฐ์นะให้งานสำเร็จขึ้นได้นะ ประโยชน์มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมมีรายละเอียดนะครับ มาแบ่งปันกัน มาดูส่วนประกอบนะครับนี่ของ jigsaw กันนะครับ อ่า jigsaw แต่ละยี่ห้อนะครับ ก็มีส่วนประกอบนะครับนี่ใกล้เคียงกันนะครับนี่จะไม่แตกต่างกันมากนะครับเนี่ยการใช้งานนะฮะก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ อันนี้อาจะกินกำลังไฟนะครับก็ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะอันนี้ก็จะใกล้เคียงกันนะฮะแต่ละยี่ห้อนะครับ และก็มีนะครับอ่าอันนี้จะเป็นมาใบเลื่อยนะตัดไม้นะครับนี่อ่าแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นใบเลื่อย ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับอ่าก็จะ อ่าตัดไม้ตัดเหล็กกันได้นะครับ ก็ จะใส่ใบนะครับวิธีใส่ใบ นะครับเนี่ยเดี๋ยว อ่าใส่ใบตัดไม้กันก่อนนะก็จะมีช่องใส่เข้าไปนะครับ อ่าแบบนี้นะครับอ่า ครับ ช่องใส่เข้าไปแล้วก็จะเขาจะมีประแจนะครับในด้านหลัง นะครับก็ขันประแจนะครับ นี่นะครับเนี่ย ขันประแจหกเหลี่ยมนะครับ ให้แน่นกัน ก็จะมี speed ด้วยนะครับจะจะมีหนึ่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะ อันนี้ speed หนึ่งนะอ่ะ speed speed สองก็จะแรงขึ้นนะครับ speed สาม speed สี่ อ่ะ speed หกนะอ่ายี่ห้อนี้จะสูงสุดที่ speed หกนะครับ อันนี้ใส่ใส่ใบตัดไม้แล้วนะครับเดี๋ยวจะอ่าไปใช้งานนะครับตัดไม้ให้ดู ลักษณะฟันเลื่อยนะครับของ jigsaw นะครับอ่าเขาจะอ่าจะเป็นมุมจิกขึ้นมาด้านบนนะครับอ่าเวลาใช้งานนะครับนี่ อ่าเขาจะชักชักขึ้นมานะครับเนี่ยเพื่อเลื่อยไม้อ่าไม่เหมือนกับเลื่อยมือนะครับเลื่อยมือก็จะดันไปข้างหน้านะครับอ่าอันนี้จะมาตัดไม้นี่ชิ้นเล็กๆกันก่อนนะครับ อ่าไม้ชิ้นเล็กตัดได้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาไม้ชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ไม้ชิ้นใหญ่นะครับนี่ก็ยังไม่ใหญ่มากก็จะไม่ค่อยเหมาะแล้วนะครับผมก็อ่ะงาน jigsaw นะนี่นะครับเขาจะเหมาะกับ งานแบบนี้ งานตัดเป็นวงกลมนะด้านในนะครับ นี่นะครับอ่าอย่างทำตู้ลำโพงนะครับเนี่ยก็จะเหมาะ นะครับอ่ะการจะตัด นี่นะครับ อ่าเจาะรูนะอ่า วงกลมนี่นะที่ที่ที่จะตัดนะก็นำนะครับใบ jigsaw ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็ ตัดตามนะครับนี่ตามวงที่ขีดไว้นะครับ อ่า jigsaw นะครับที่ใช้ใบเลื่อยนี่ตัดไม้นะครับนี่งานจะเหมาะที่สุดก็คือนี่นะงานนี่เจาะ รูนะครับนี่อ่าเป็นวงกลมนะฮะด้านในอย่างนี้อย่างอ่านิยมนะครับอ่านำไป อ่าทำตู้ลำโพงอะไรกันนะใส่ดอกลำโพงกันได้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนใบนะครับอ่าจะเปลี่ยนเป็น นะ ใบตัดเหล็กนะครับนี่ว่าจะ ให้ใบตัดเหล็กจะไปใช้งานอะไรกันได้บ้างอ่าเปลี่ยนนะครับนี่ใบเลื่อยนะครับเป็นใบตัดเหล็กแล้วนะครับนี่เดี๋ยว จะมาตัดเหล็กนะครับว่าตัดได้ไหมนะครับ จะต้องปรับสปีดนะให้ช้าลงนิดนึงนะครับผม ตัดเหล็ก อ่ะสักสี่นะครับจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อสี่ก็ยังแรงนะครับสี่ก็ยังแรง เอาเริ่มต้นที่หนึ่งกันเลยนะครับ อ่ะดูที่จะตัดได้ไหมนะครับผม จะไม่ค่อยเหมาะนะครับผมว่าถ้าตัดเหล็กชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะ คือก็ต้องใช้วิธีตัดเหล็กปกตินะอ่า ใช้อ่าแท่นตัดอ่าหรือว่าเนี่ยใช้ หินเจียนะครับใส่ใบตัดกันจะเหมาะกว่า นะครับอ่ะและที่ จะนำ ใบตัดเหล็กนะครับไปใช้ประโยชน์อะไรกันได้นี่นะครับ ผมนี่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเหล็ก อ่า metal sheet นะเด็ก ก็กรณีนะถ้าตัดด้านนอกก็จะจะไม่ค่อยเหมาะนะด้านนอกใช้กรรไกรหนีบจะเหมาะกว่าอ่ะเดี๋ยวทำนี่รูนะครับ อ่าอาจจะทำเป็นหน้าสะดือนะเนี่ยสะดือน้ำทิ้งอะไรกันนะตามรางน้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยว เพราะว่า กรรไกรมันจะหนีบด้านในไม่ได้นะครับเนี่ยต้อง นะครับนี่ speed หนึ่งนะครับนี่ยังไม่ได้เปลี่ยน อ่าอย่างนี้ตัดได้นะครับอ่าตัดเหล็กต้องใช้ speed ช้าๆนะครับอ่า อย่างนี้ก็ตัดได้ อ่าเอาไปทำนะครับอ่าสะดือน้ำทิ้งอะไรกันได้นะครับ โอเคนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวนำไปใช้ประโยชน์กันอีกนะครับนี่ยังไม่หมดประโยชน์ใบตัดเหล็กนะครับ มาใช้ประโยชน์นะครับนี่กับงานไฟฟ้ากันบ้างนะครับอันนี้จะเป็น อ่ารางนะครับนี่รางเดินสายไฟอ่าแบบนี้ปัจจุบันก็นิยมนะฮะเดินสายไฟด้วยวิธีนี้กันนะครับอ่ะ นี่นะครับนี่ การเดินสายไฟด้วยรางนะครับมันก็ต้องมีการตัดรางนะครับนี่เพื่ออ่า การเดินสายไฟนะฮะด้วยรางจะได้พอดีกันนี่นะครับเนี่ย มันจะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับเนี่ยจะไวนะฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับอ่า งานไฟฟ้าอันนี้จะใช้ได้ประโยชน์แล้วแล้วใช้เวลานะครับเร็วขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเฮ้ งานไฟฟ้าไปแล้วนะครับเอ๊ะเดี๋ยวงานประปานะครับนี่จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างกับงานประปานะครับ อ่านำ jigsaw นะครับนี่มาใช้ประโยชน์ งานประปากันบ้างนะครับนี่ ก็จะนำมา ถอดนะครับข้อต่อนะครับที่ติดกาวแล้วนะครับอันนี้จะเป็นข้อต่อขนาดใหญ่นะครับนี่ก็จะมีมูลค่านะฮะที่จะคุ้มค่าในการถอดนะครับ อันนี้ข้อต่อนะครับอ่าจะขนาดเล็กอ่าอันนี้เอาไว้ที่หลังนะครับผมอ่ะจะ ถอด อ่านี่นะครับนี่จะเก็บ ข้อต่อนะครับสามทางแบบนี้หนาๆอย่างเงี้ยจะอ่าจะมีราคาสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถอดเนี่ยอันนี้อันนี้ อ่ะ เลื่อยท่อออกไปแล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะถอดท่อออกมาอย่างนี้นะครับ นะครับอ่าด้านนี้ด้วยเดี๋ยวจะเลื่อยนะครับนี่นะครับอ่าจะเลื่อยให้เนี่ยนะให้ชิดพอดี อ่ากับสามทางตัวนี้นะจะเก็บสามทางตัวนี้ไว้นะครับผม ตัดท่อด้านในนะครับนี่ให้อ่าชิดๆกับนี่ข้อต่อนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี่นะครับเนี่ยจะ นำใบนะครับอันนี้จะเป็น ใบตัดเหล็กนะครับนี่ก็ เดี๋ยวจะมาผ่าด้านในอ่า ทำไมนะครับนี่ไม่ใช้ใบ ตัดไม้แบบนี้นะครับอ่า ใบตัดไม้นะครับนี่ถ้านำมาใช้งาน นะครับอ่าในการเลื่อยท่อแบบนี้นะครับถ้า speed ต่ำนะครับ speed ต่ำมันก็จะติดนะครับผมถ้า speed สูงมันก็จะสะบัดนะครับอ่าจะเป็นอันตรายได้นะครับ อ่ะอันนี้ใช้ใบ นะครับ ตัดเหล็กนะครับเนี่ยจะผ่านะครับเนี่ยจะผ่า ก็ อ่านะครับผมเนี่ยก็ตั้งแนบไปเลยนะครับอ่า อ่าลด speed ลงนิดนึงนะครับผมอ่า ประมาณสี่นะ อ่าผ่าเป็นร่องนะครับนี่ สองด้านนะฮะเนี่ยด้านนี้ด้านนี้นะครับอ่า เดี๋ยวจะนำ นะครับซิลนะครับนี่ ซิลจะมา มาแงะนะครับอ่า ทั้งสองด้านนะครับมาให้เป็นร่องกันนะครับ อันนี้นะครับนี่นะจะเป็นชิ้นออกมาอย่างนี้นะแล้ว นี่ จะได้ร่องแล้วนะครับร่อง อ่าเมื่อนะครับนี่ได้ อ่าร่องทั้งสองข้างนะอ่าก็จะ อ่าจะมีมุมนะครับอ่าที่นี่นะอ่าท่อชิ้นใหญ่ตรงนี้นะ จะอ่า จะหุบตัวเข้าไปด้านในได้นะครับก็ต้อง ค่อยๆนะครับนี่นะ ใช้สิวนะครับ ค่อยๆ โอเคนะครับ ในพอเขาหลุดมาแล้วมันจะง่ายแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับอ่าได้แล้วนะครับ ได้อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ได้ถอดนะครับอ่าเนี่ยท่อด้านในนะครับนี่ของข้อต่อขนาดใหญ่นะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังหลงเหลือนะเศษกาวติดอยู่นะครับอันนี้นะอ่าเศษที่นะงัดออกอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะข้อต่อก็ยังไม่เสียรูปทรงนะครับก็ นะ การนำไปใช้งานต่อก็ต้องนำกระดาษทรายนะครับมา อ่ามาถูคราบกาวออกนะครับ อ่ะการใช้ ประโยชน์นะครับนี่ jigsaw นะครับก็ใช้ประโยชน์นะงานช่างนะครับนี่งานประดิษฐ์กันได้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ